สวัสดีพี่น้องป้องปายซุคนครับผม มื้อนี้อยู่กับทับฟ้าแฟมิลี่คือเก่าครับ เมนูมื้อนี้สุดยอดไก่เก่งคือเก่าครับผม ลาบไก่และต้มไก่ อันนี้ไก่ที่ผมซื้อเพิ่นมาคือเก่าครับผม ตัวละ100 บาท เอามาทำการชำแหละออกครับ แยกชิ้นส่วน แยกปีก แยกขา บ้านๆเฮาเอิ้นว่าคั่วไก่ครับ ไก่ที่ได้มาแต่ละมื้อแต่ละรอบสิน้ำหนักขนาดตัวบ่ส่ำเก่าครับผม บางมื้อก็ได้ตัวน้อย บางมื้อก็ได้ตัวใหญ่ แต่ว่าเพิ่นก็ขายให้ตัวละ100คือเก่า เพราะว่ามันเป็นไก่เก่งเพิ่น ก็คือไก่ออกไก่หยังเพิ่นนี่ล่ะครับ ไก่มันบ่สู้ไก่ ไก่มันเลี้ยงเสียข้าว เพิ่นก็เลยขายให้ตัวละ100ครับ ก็มีตัวน้อยตัวใหญ่สลับกันไป แล้วแต่ กลับมาคั่วไก่กันต่อครับผม เบิ่งว่าเก่งบ่เก่งไก่นี่ ตัวนี้ติดฮอดกิ๊บพู้นแหล้ว พู้นแหล้ว ไก่เก่งติดฮอดกิ๊บตัวนี้ ถ้าเป็นกันผมจะฟักใส่กันเบิดเลยครับ แต่ว่าตัวนี้เป็นลาบกับต้ม ก็ต้องแยกเนื้อออกจากกระดูก เพื่อง่ายในการซอย แต่ว่าต้องไปต้มให้เปื่อยก่อนครับผม แยกเนื้อออกจากกระดูก แล้วก็ห้อยตอก เอาไปต้มใส่กันกับกระดูกนี่ครับ กระดูกก็จะต้องฟักอีกก่อนเทื่อนึง แล้วก็ไปต้มให้มันเปื่อยซะก่อน จั่งเอามาซอยครับผม ซอยแล้วก็จั่งคนลาบ ใส่บักพริกน้ำปลาชูรสข้าวคั่วลงไป แซ่บครับผม ช่วงนี้ผมว่างเว้นจากงานประจำครับ ก็เลยมาเฮ็ดกับข้าวขาย บางมื้อก็สิเป็นลาบเป็ด บางมื้อก็สิเป็นลาบไก่ต้มไก่ แต่ว่าลูกค้าเพิ่นก็ถามอยู่ว่าบ่เฮ็ดแนวอื่นแหน่บ่ ผมก็ยังคิดบ่ทันออกครับว่าสิเฮ็ดหยังขาย เพราะว่าต้องคิดหลายอย่างครับว่าเฮ็ดหยังขายคนจั่งสิซื้อ และเฮ็ดหยังขายจั่งสิได้กำไรครับผม กำไรก็บ่หลายบาทดอกครับ มื้อละ200-300 แต่เพิ่นก็ว่าคันบ่เฮ็ดก็แฮ่งสิบ่ได้หยังเลยแล้วล่ะเนาะ เอาเฮ็ดไปซั้นล่ะครับ ทำอะไรสักอย่างเพื่อไปหาอะไรสักอย่าง เฮ็ดไปนี่ก็มีความสุขอยู่ล่ะครับ แต่ก็บ่ค่อยมีเงินปานใด <laughs> ซ่างมันเถาะเนาะ แยกเนื้อออกจากกระดูกแล้ว เอามาห้อยตอกมัดไว้แบบนี้ครับ บัดยามเอาขึ้นมาจั่งเอาหาง่าย เราก็จับตอกยกขึ้นเลยนะ ยามเอาขึ้นมาจากหม้อ อันนี้มาจ่อจักหน่อย ตัดปลายตอกแหลมๆ จึ๊ด เสียบจุ๊บโลดบาดนี้ บัดยามเราเอาไปลงในหม้อบาดนี้ เราก็ยกตอกขึ้นเลยนะครับ จั่งหาง่าย แล้วมาซอยเลยบาดนี้ เราต้องเอาไปต้มให้มันเปื่อยจักหน่อยครับผม จั่งหยำง่าย บางคนลูกค้าเป็นผู้เฒ่าเพิ่นหยำบ่ได้ เพิ่นว่าต้มเปื่อยๆเด้อบักหล้าว่าซั่น โอเคครับผม รับประกันความเปื่อย ผมมีแต่ถ่านไม้บกอย่างเดียว เปื่อยแน่นอนครับ ห้อยตอกสับกระดูกเป็นที่เรียบร้อย เอามาใส่หม้อที่เราค้างน้ำไว้แต่ทีแรกแล้วครับ ต้มไว้แบบนี้ประมาณชั่วโมงหนึ่ง อันนี้จะเป็นออเดิร์ฟครับผม ย่างหัวทาบีครับ ยำกินขมอำลำ เมนูคั่นรายการ ต้มไว้คิดว่าเปื่อยแล้วล่ะครับ อันนี้จะเป็นส่วนขาครับผม ตอนซอยก็คือซอยไปนำ เฮ็ดแจ่วส้มมาไว้นำ ซอยไปนำก็ตอนพอดีคำก็จ้ำแจ่วไปนำนะครับ เอาขึ้นมาอายทวนๆ อุ้ย ซอยจุดๆๆๆไปเลย พลอยดีครับ อันนี้จะเป็นผักหอมนะครับผม ซอยหอม โอ้ย โอ้ย ใส่หลายแต่ผงชูรส ผงชูรส น้ำปลา พริกผงครับ พริกผง พริกป่น อันนี้ผมจะบ่ได้เฮ็ดเผ็ดแฮงนะครับ จะเฮ็ดเผ็ดอ่อนๆ นี่ล่ะ ถ้าแม่นบางคนเพิ่นก็บ่กินเผ็ดเนาะ แต่ว่าถ้าผู้ใดมักเผ็ดก็ไปใส่เพิ่มเผ็ดเอาครับ เพราะว่ามันก็เป็น ถ้าเผ็ดแฮงผู้เพิ่นบ่กินเผ็ดเพิ่นก็กินบ่ได้นะครับ เผ็ดกลางๆ ไปก็ให้เพิ่นไปเพิ่มมาใหม่ ส่วนความเผ็ด อันนี้จะเป็นมะนาว ใส่บักนาว ใส่บักนาว ใส่ผักครับผม กำลังคนลาบอยู่นี่ ฝนตกบักอย่างแฮงครับ หึมๆ มาโลด แม่นฟ้าสิรั่วเนาะ ฟังเสียงเบิ่งเด้อครับ ฝนตก ทำทุกอย่างเสร็จสรรพพร้อมรับประทาน ตักใส่ถุง ส่ำนี้นะครับ สองอย่าง 50 บาท ลาบและต้ม ให้มันเป็นกับแกล้มก็พอดีส่ำนี้ ไป ตักไปส่งเพิ่นครับผม มื้อนี้ไก่สองตัวครับ มีออเดอร์เก้าชุด ตักได้ 12 ชุด เหลืออีกสามชุด สามชุดที่เหลือน่าจะปิดจบที่ซอยเศรษฐกิจ นั่นก็คือในสวนครับผม หลังจากที่ผมเฮ็ดทุกอย่างเสร็จสรรพ ฝนก็เริ่มโปรยปรายลงมานิดหน่อยแล้วครับผม ส่ำนี้บ่เป็นปัญหาสำหรับอีแดงลูกพ่อ ไปกันเลย ยาย กับข้าวมาส่งครับ เฮ้ย ครับ ข้าวเพิ่นให้แล้วล่ะ ครับ ครับ ส่งครับ ครับ เนี่ย บักลำไยหรือบักข้อ
อันได้
โอ้ <laughs> บักข้อ <laughs> อ๋อ
ตัวนี้มี
มีลาบกับต้มครับ คือกันเบิด
ไก่
ครับ ไก่
บ่ บัดนี้ลาบเป็ดบ่มี
ลาบเป็ดอีกจักมื้อสองมื้อนี่นะครับ
โอ้ บัดนี้มันมีทั้งเป็ดทั้งหมู
บ่ บ่ครับ มีแต่ไก่ นี่นะครับ ขอบคุณครับ พ่อใหญ่เพิ่นสิสานให้อยู่เด้อครับ
จ้า
บอกเพิ่นละมื้อคืนนี่ครับผม
ขอบคุณทุกถุงทุกออเดอร์เช่นเคยครับผม อันนี้จะเป็นลูกค้าประจำของผมเองนะครับ
เอาข้าวเธอไปเลย
รอบก่อนผมทำ
แม่อยู่ไหม
ลาบเป็ดเผ็ดให้เขา เขาโกรธมากเลย ขอบคุณทุกการติดตาม ทุกถุงทุกออเดอร์ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณหลายๆ ด้วยครับ